สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ สำหรับทุกคนที่กำลังทำงาน หาเงิน หรือเริ่มลงทุนอยู่ตอนนี้ หัวข้อของเราคือ อย่าหาเงินอย่างเดียว แต่ต้องหาความรู้ควบคู่ไปด้วย ฟังดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันคือเส้นแบ่งระหว่างคนที่รวยแบบยั่งยืน กับคนที่หาเงินได้แต่ไม่รวยจริง ตอนที่ 1 หาเงินเก่งไม่ได้เท่ากับรวยจริง ผมอยากเริ่มด้วยคำถามครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า บางคนทำงานเก่ง หาเงินได้เยอะมาก แต่สุดท้ายไม่มีเงินเก็บ ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีอิสรภาพทางการเงินเลย ในขณะที่บางคนรายได้น้อยกว่าครึ่ง แต่กลับมีเงินเก็บ มีบ้าน มีพอร์ตลงทุน และมีชีวิตที่มั่นคงกว่า ต่างกันตรงไหนครับ คำตอบคือ ความรู้ทางการเงิน หรือ financial literacy ตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่ามีคนสองคน คนที่หนึ่งชื่อต้น รายได้เดือนละ 60,000 บาท คนที่สองชื่อเมย์รายได้เดือนละ 25,000 บาท ต้นใช้ชีวิตแบบทำงาน หาเงิน และใช้เงิน เงินออกปุ๊บ ใช้ปั๊บ โทรศัพท์ใหม่ต้องมี ร้านอาหารดีๆ ต้องไป เขาคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็หาได้อีก ส่วนเมย์มีความรู้ทางการเงิน เธอรู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่าย เธอรู้ว่าต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน และเริ่มลงทุนกองทุนรวมแบบ DCA เดือนละ 2,000 บาทตั้งแต่อายุ 25 เวลาผ่านไป 10 ปี ต้นมีรายได้เพิ่มเป็นแสน แต่ไม่มีเงินเก็บเลย ส่วนเมย์รายได้ไม่ถึงครึ่ง แต่มีเงินลงทุนเกือบ 500,000 บาท และไม่มีหนี้สิน ใครกันแน่ที่รวยจริง เห็นไหมครับ หาเงินได้เยอะไม่ได้แปลว่าจะรวยถ้าไม่มีความรู้ในการจัดการเงิน ตอนที่ 2 ความรู้คือเครื่องมือขยายผลของเงิน ลองนึกภาพง่ายๆ เงินคือเชื้อเพลิง แต่ความรู้คือเครื่องยนต์ ถ้ามีเชื้อเพลิงเยอะ แต่เครื่องยนต์พัง รถก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ถ้ามีเครื่องยนต์ดี ต่อให้มีน้ำมันน้อย ก็ยังค่อยๆ ไปถึงได้ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินหลัก10 ล้าน 100 ล้าน แต่ไม่ถึง 5 ปี เงินหายหมด เพราะอะไรครับ เพราะเขามีเงินแต่ไม่มีความรู้ เงินมากแต่ขาดหลักคิดทางการเงิน ก็เหมือนจับเงินร้อน สุดท้ายก็หลุดมือ ในทางกลับกัน นักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้เริ่มจากคนรวย แต่เขาเริ่มจากความรู้เรื่องการเงิน อ่านหนังสือปีละหลายร้อยเล่ม ศึกษาธุรกิจทุกวัน และให้เงินทำงานแทนเขา นี่แหละครับ ความต่างระหว่างหาเงินกับเข้าใจเงิน ตอนที่ 3 ความรู้ทางการเงินมีกี่ด้าน เรามักเข้าใจผิดว่า ความรู้ทางการเงินคือ เรื่องการลงทุนเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันมี 4 ด้านหลักๆ ที่ทุกคนควรมีความรู้ควบคู่ไปกับการหาเงินครับ 1. ความรู้เรื่องการออม เข้าใจว่าเงินเก็บไม่ใช่เศษเงินที่เหลือ แต่คือสิ่งที่ต้องกันไว้ก่อนใช้ รู้จักตั้งเป้าหมาย เช่น เงินสำรอง 6 เดือน หรือเก็บเพื่อซื้อทรัพย์สิน 2. ความรู้เรื่องการใช้เงิน ใช้เงินแบบมีสติ รู้จักแยกระหว่าง สิ่งจำเป็นกับสิ่งอยากได้ เข้าใจคำว่า ค่าโอกาส หรือ opportunity cost ว่าเงินที่จ่ายออกไป คือต้นทุนของสิ่งอื่นที่เราอาจสร้างได้ในอนาคต 3. ความรู้เรื่องการลงทุน รู้ว่ามีสินทรัพย์หลายประเภท เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหา ทองคำ เริ่มจากสิ่งที่เข้าใจ เช่น กองทุนรวมตลาดหุ้นไทย หรือกองทุนตราสารหนี้ รู้จักกระจายความเสี่ยง ไม่เทเงินก้อนเดียวลงที่เดียว 4. ความรู้เรื่องภาษีและประกัน เข้าใจว่าภาษีคือสิ่งที่วางแผนได้ ไม่ใช่แค่จ่ายไปเฉยๆ รู้จักใช้สิทธิ์ลดหย่อนเช่น กองทุน RMF SSF เข้าใจว่าประกันคือเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง ไม่ใช่แค่ภาระ ตอนที่ 5 ถ้าคุณไม่หาความรู้ เงินจะหนีคุณ ในโลกปัจจุบัน เงินไหลไปหาคนที่รู้มากกว่าเสมอ คนที่มีความรู้จะมองเห็นโอกาสก่อนคนอื่น ในขณะที่คนไม่มีความรู้ มักจะตามกระแสและกลายเป็นเหยื่อทางการเงิน เช่น ตอนหุ้นขึ้นทุกคนอยากซื้อ ตอนตกทุกคนอยากขาย ตอนดอกเบี้ยต่ำก็เอาเงินฝากไว้ในบัญชี แต่คนที่มีความรู้ เขาวางแผนก่อน เขารู้ว่าจะเก็บเงินยังไง ลงทุนยังไง และจะใช้จังหวะตลาดให้เป็นประโยชน์ยังไง ตัวอย่างใกล้ตัว ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง รายได้เดือนละ 20,000 บาทเท่านั้น แต่เขาใช้เวลาศึกษาเรื่องการเงินวันละ 30 นาที ดูคลิป YouTube อ่านบทความ ฟังพอดแคสต์ แค่ปีเดียว เขาเริ่มเข้าใจการลงทุนมากขึ้น ตอนนี้เขามีเงินลงทุนในกองทุนรวมเกือบ 100,000 บาท และไม่มีรายได้ส่วนใดจากออนไลน์ เขาไม่ได้รวยเพราะโชคดี แต่เพราะเขาหาความรู้ควบคู่ไปกับการหาเงิน ตอนที่ 6 ความรู้เปลี่ยนเงินธรรมดาให้กลายเป็นทรัพย์สิน เมื่อคุณมีความรู้ คุณจะเริ่มแยกออกว่าอะไรคือทรัพย์สิน และอะไรคือหนี้สิน เช่น ซื้อโทรศัพท์ใหม่ราคา 40,000 บาท ถ้าใช้แค่เล่นเกม ดู YouTube มันคือหนี้สิน แต่ถ้าใช้ทำคอนเทนต์ ขายของออนไลน์ มันคือทรัพย์สิน เพราะความรู้ช่วยให้คุณใช้เงินอย่างมีเหตุผล และมองเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ของตกแต่งชีวิต ตอนที่ 7 สรุปแนวคิดสำคัญ อย่าหาเงินอย่างเดียว เพราะเงินที่ไม่มีความรู้คุมอยู่เหมือนน้ำที่รั่วจากถัง คุณเติมเท่าไหร่ก็หมดอยู่ดี แต่ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะรู้จักอุดรูรั่ว วางแผน และต่อยอดให้เงินงอกเงยได้เรื่อยๆ หาเงินให้เป็นเท่ากับอยู่รอด แต่หาความรู้ไปด้วย เท่ากับรวยยั่งยืน ปิดท้ายแรงบันดาลใจ ผมอยากฝากไว้หนึ่งประโยคครับ เงินอาจทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้ แต่ความรู้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีตลอดไป เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ แต่สำคัญว่าคุณเข้าใจเงินแค่ไหน ขอให้ทุกคนตั้งเป้าวันนี้ว่า เราจะไม่หาเงินอย่างเดียวอีกต่อไป แต่จะหาความรู้ควบคู่ไปด้วย เพื่อให้ทุกบาทที่หามาเติบโตและสร้างอิสรภาพทางการเงินให้เราได้ในอนาคต